มีคนมาแทนแล้วกลับแล้ว
แต่ท่านจะ
บอกท่านอย่าเข้าไป ไปครับขอสตาร์ทฟังเสียง
กลับมาก็แค่เมื่อวาน ข้าวเหม็นอ่ะได้ คนเขมรกินมาแล้วเลยประมาณ30 ตัน วันนี้ได้ที่แหลมฉบัง ร่วมกับทางแหลมฉบัง
เราไม่มีรายการ เรียกพี่ประกาศถึงแล้วร้อง
จะไม่ใช้เสียงนะ
อันนี้ของจริงนะต้อง มาหาเรื่องกลับบ้านเขาเยอะเขาย้ายไปอยู่วัดแต่
เข้าใจยัง
อันนี้เรียนมิ่งคอฟฟี่
กูสมัยกูเรียนที่มุมไบเนี่ย
คือกินหลังกินกาแฟปกติใช่ไหม
แต่ว่ารุ่นของกูเนี่ย เชื่อ ว่า สมัคร ครับก็